ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ ปู่เพิ่นก็ได้ส่งแนวทาง เอามาให้ พ่อใจดี เอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องได้เอาไปพิจารณากัน นะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะ บ่ว่าผู้ใดอาจารย์ใดพี่น้องบ่มีไผรู้ นะครับว่าสิออกตัวนั้นแท้ตัวนี้แท้บ่มีพี่น้องมีแต่สูตรแต่ตำราเท่านั้น ที่สิเป็นตัวบอกพี่น้องว่าออก จริงหรือบ่จริง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่อุดรพี่น้อง นะครับของปู่อุดรเด้อ เดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ก่อนสักน้อยหนึ่งพี่น้อง วันที่15เด้อพี่น้องเด้อ วันที่15นะครับวันที่15สิงหา นะครับ15สิงหาคม2568พี่น้อง ลาวพัฒนาปู่อุดรเด้อ ลาวพัฒนาปู่อุดร ปู่อุดร ครับลาวพัฒนาปู่อุดร วิ่งลูดพี่น้อง วิ่งลูดบนล่าง นะครับ ปู่อุดรวิ่งลูดบนล่างพี่น้อง 0พี่น้อง0นะครับ เนาะ0ดีๆบ่พี่น้อง0กับ0ตัว เพิ่นให้มา0กับ0ตัวพี่น้องเฮ็ดจังได นะครับ มาเบิ่งย้อนหลังพี่น้องสงสัยสิเป็นการแก้แค้นบ่เรื่องใดบ่รู้พี่น้องสูตรเพิ่น นะครับสูตรที่ผ่านมาของงวดวันที่13เนาะ มาเบิ่งย้อนหลังพี่น้องงวดประจำวันที่13สิงหาคม2568เนาะ ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งลูดบนล่างศูนย์พี่น้อง จับคู่ให้พี่น้องจับคู่ให้ชุด3ตัว501ชุด2ตัว01ชุดกัน51 50พี่น้องลุดพี่น้อง บ่เป็นหยังลุดเพิ่นแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้พี่น้องอยู่แล้ว นะครับจังได้เพิ่นกับฟ้าวเปลี่ยน สูตรเปลี่ยนตำราเอามาฝากพี่ตอนน้องเอาความเชื่อมั่น ให้พี่ให้น้องคือกันพี่น้องบ่ต้องกลัวบ่ต้องย้านพี่น้อง นะครับสำหรับแนวทางปู่อุดร นะครับ แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์กันกองคือกันเด้พี่น้อง กันกองพิจารณาเด้จังค่อยเอามานำเสนอพี่เสนอน้องมั่นใจเราจังค่อยเอามาแต่ปานนั้นก็ยังหลุดอยู่พี่น้องนะครับนี่ละสูตรพี่น้องสูตรและตำรา แต่ละครูบาอาจารย์บ่คือกันเอาเป็นหยังเจ็ดสำนักเป็นหยังคือเขาแต่อาจารย์นี่แต่อาจารย์สูตรใครและสูตรมันพี่น้อง นะครับเรียนมาแต่ละอาจารย์ บ่คือกันเด้ พี่น้องสูตรไผสูตรมันเด้อ ให้จำไว้พี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งชุด3ตัวของเพิ่นพี่น้องชุด3ตัวชุด2ตัวและก็ชุดกัน นะครับ ชุด3ตัว ชุด2ตัว แนวทางบ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้องแนวทางให้มาตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียว บ่หลายคู่บ่หลายหางแต่ไม่แยกเอา3ตัวเม็ดเดียวแต่ไม่แยกตัดเล่น2ตัวเอามันก็คือส่งหลายพี่น้อง นะครับ ชุดกัน นะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง มาโสกัน มาเบิ่งกันเบิ่งดูอาจารย์ใด โสกันเบิ่งเถียงกันเบิ่งดูอาจารย์ใด มั่นใจอาจารย์ใดพี่น้อง นะครับ FC มั่นใจอาจารย์ใดนะครับ เดี๋ยวก็ไปมั่นใจอาจารย์ใดก็แล้วแต่พี่น้องเด้อ อยู่น้ำดวงน้ำโชคน้ำวาสนา นะครับ ชุด3ตัว นะครับของปู่อุดรนะครับ 1 0 5เอาละครับ3ตัวไผสีแตก พี่น้องเอ้ย3ตัวไผสีแตก นะครับ2ตัว0 5กันพี่น้อง กันกันกัน 1 0 1 5นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้อง วันที่15สิงหา2568ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง0เม็ดเดียวเด้อ ชุด3ตัว105ชุด2ตัว05ชุดกันพี่น้อง1015พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยลำด้วย สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ